อันนี้ดัง
ใช่ไหนลองกดโดเล โด เล
หนูไม่ใช่หนูทำไม่ได้
อ่ะลองดูอีกทีหนึ่ง เล โด เล
ต้องเอาทั้งดัง
ท้องสองอันไม่ได้ต้องกดทีละอัน
ไม่หนูเอาดัง
สองอันเลยเหรอโด เล โด โดอันนี้ค่ะสามสี่โด เล โด
เขามีดังอันนี้โคดังดังดัง
ใช่ สองสองหมดเลย
ก็ดังดังเบอร์
ใช่
ดังดังแดง
อ่ะไหนลองดูสิโด เล เดินเหมือนครูได้หรือเปล่า เหมือนคนเดินอยู่เลยอันดาดูสิ
อันนี้เป็นดินกดหลุม
จุ๋ม
อันนี้เป็นดินกดหลุม หลุมเลย
โอ้ไหนลองกดโดเลให้หมาม้าดูได้ไหมอ่ะ
เขามี หนึ่งสอง เอ๊ะ หนึ่ง สองสามแบบนี้ไม่ต้องเอาหนึ่งเลย
หุยเราเล่นได้ยังไงเนี่ยไหนลองอีกทีนึงนะสามสี่
แบบนี้
โดตรงนี้ค่ะตรงนี้สามตรงนี้ค่ะสามสี่
ที่
ปา
เดอ
ม
เดอ
ปาม
เดอ
ปา มปามอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นเอาไหมปาม
เบ
ปา
เบ
ม ปาม
เบ ไม่ต้องเอาเดียวเลยไม่ต้องเอาเดียว
ปามอุ้ยหล่นอีกแล้วโอ้โห เก่งจังเลยโอเคกด stop เลยนะ จุ๊บจุ๊บหมาม่าหนึ่งทีก่อน
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
โอเค
อันนี้ดัง
ใช่ไหนลองกดโดเล โดเล
หนูไม่ใช่หนูทำไม่ได้
อ่ะลองดูอีกทีหนึ่ง เล โด เล
ต้องเอาทั้งดัง
ท้องสองอันไม่ได้ต้องกดทีละอัน
ไม่หนูเอาดัง
สองอันเลยเหรอโด เล โด โดอันนี้ค่ะสามสี่โด เล โด
เขามีดังอันนี้โคดังดังดัง
ใช่ สองสองหมดเลย
ก็ดังดังเบอร์
ใช่
ดังดังแดง
อ่ะไหนลองดูสิโด เล เดินเหมือนครูได้หรือเปล่า เหมือนคนเดินอยู่เลยอันดาดูสิ
อันนี้เป็นดินกดหลุม
จุ๋ม
อันนี้เป็นดินกดหลุม หลุมเลย
โอ้ไหนลองกดโดเลให้หมาม้าดูได้ไหมอ่ะ
เขามี หนึ่งสอง เอ๊ะ หนึ่ง สองสามแบบนี้ไม่ต้องเอาหนึ่งเลย
หุยเราเล่นได้ยังไงเนี่ยไหนลองอีกทีนึงนะสามสี่
แบบนี้
โดตรงนี้ค่ะตรงนี้สามตรงนี้ค่ะสามสี่
ที่
ปา
เดอ
ม
เดอ
ปาม
เดอ
ปา มปามอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นเอาไหมปาม
เบ
ปา
เบ
ม ปาม
เบ ไม่ ต้องเอาเดียวเลยไม่ต้องเอาเดียว
อุ้ยหล่นอีกแล้วโอ้โห เก่งจังเลยโอเคกด stop เลยนะ จุ๊บจุ๊บหมาม่าหนึ่งทีก่อน
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
โอเค